สวัสดีค่ะ บริษัทบิ๊กจ๊อด จำกัดนะคะ วันนี้ออกหน้างานอีกแล้ว ก็อันนี้จะเป็นปั๊มถ่ายเทน้ำนะคะ ส่งหน้างานเป็นปั๊ม แปด นิ้ว ก็คือใหญ่กว่า หก นิ้วขึ้นมาอีก คือเน้นถ่ายเทน้ำโดยเฉพาะเลย คือนอกจากเราอ่ะจะมีปั๊มแรงดันแล้ว เราก็ยังมีแบบปั๊มถ่ายเทน้ำ ปั๊มดูดเลน ดูดทราย เอ่อ ปั๊มบาดาล ก็จะมีหลายอย่าง แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานแต่ละประเภทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดู ถ่ายเทน้ำนะคะ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกค้าสั่งเป็นแพลอยน้ำด้วย หน้างานของเราที่จะไปก็อยู่ที่ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ขึ้นของตั้งแต่ตอนเย็นเลย นัดลูกค้าวันที่ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ออกตั้งแต่เช้าเลยถึงหน้างานก็นัดไว้ประมาณเก้าโมง จ้างรถเฮียไปเพราะว่า เอ่อ อย่างแพลอยน้ำปั๊มอย่างเงี้ยน้ำหนักมันเยอะ พอเวลาเรามีเครื่องทุ่นแรงมี มี มีรถขนส่งเป็นเฮียบสามารถยกได้เราก็ไม่ต้องใช้คนเยอะ เราใช้พนักงานไปแค่สามคนเองนะ แล้วก็ติดตั้งปั๊มตัวใหญ่มาก แล้วก็มีแพอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เอาอยู่เลย เอารถไปด้วยคือรถเนี่ย จะเป็นรถที่เราจ้างประจำนะคะ ชื่อว่าพี่หมี ก็ให้พี่หมีช่วยขับไปให้ แล้วก็ ช่วยยกขึ้น น่ะ ลูกค้าก็จะเห็นว่า เอ่อ ทั้งตอนยกขึ้นยกลง เลย ก็จะใช้เป็นเฮียบนะคะ ก็จะสะดวกหน่อย หน้างานก็จะอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ตัวนี้ก็คือทำเพิ่มด้วย เป็น เอ่อ ระบบทางดูดก็เสริมให้ลูกค้าเป็น แปด นิ้ว นะคะ อย่างที่เห็นก็จะเป็นท่อ แปด นิ้วพร้อมหัวกะโหลกด้วย หัวกะโหลก เอ่อ แปด นิ้วเนี่ยมีแต่หน้าแปลนนะคะ ลูกค้าแบบเกลียวในไม่มี แต่ถ้าเป็น หก นิ้วเนี่ยมันยังมีให้เลือกทั้งแบบหน้าแปลนหน้าจานนะคะ สำหรับไปร้อยน็อตได้กับเป็นแบบเกลียวในก็คือไปสวมก็แล้วแต่ลูกค้าเลือก แต่ว่าถ้าเป็น แปด นิ้วอ่ะไม่มีให้เลือกเลยจะมีแบบหน้าจานอย่างเดียวนะคะ ก็ ไปดูการขึ้นงานแล้วก็เอ่อช่วงไปติดตั้งงานให้ลูกค้าดีกว่านะคะ ราคานี้ก็ มีติดตั้งให้ด้วยนะคะ ไปส่งด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนะครับพบกับเราอีกแล้วนะครับบิ๊กจ๊อดนะครับนะวันนี้ มีโอกาสได้มาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอชุมแสงนะครับเราอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ วันนี้ ก็เราอยู่ท่ามกลางบ่อทรายเลยนะครับ อ่าวันนี้เรา มาติดตั้งชุดใหญ่ครับเป็นเครื่อง อีซูซุนะครับชนปั๊มแปดนิ้วนะครับผมอันนี้เป็นแปดนิ้วนะครับ อ่าลูกค้าสั่งแพเราด้วยนะครับสั่งแพ นะครับมีโครงหลังคาครบนะครับ นี่ช่างนะครับ อันนี้จะเป็นทางดูดครับทางดูดสั้นนะครับอยู่ในแพนะครับได้น้ำแรงแน่นอน นี่จะเป็นปั๊มแปดนิ้วครับ นี่เป็นเครื่องยนต์อีซูซุครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาลงมาไว้ในน้ำนี่นะครับลอยน้ำเลยนะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาลงน้ำอีกทีนะครับผม อ่า เดี๋ยวทางดูดสั้นนะครับทางดูดสั้นมากนะครับ ได้เปรียบแน่นอนครับได้น้ำแรงแน่นอน โอเคนะครับบรรยากาศรอบๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลงน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ อ่าก็นี่นะครับเรากำลังจะเอาแพลงน้ำมันนะครับ เราต้องถอดหลังคาออกก่อนครับเพราะว่ามันติดหลังคานะครับเดี๋ยวหลังคาจะพังนะครับ อ่านี่ครับ ใช้แมคโครนะครับ โอเคเดี๋ยวลงน้ำเสร็จแล้วนะครับผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้นะครับ เราแพลงน้ำเครื่องลงน้ำกรอกน้ำต่อทางดูดเรียบร้อย นะครับน้ำตื้นนะครับอันนี้ก็จะอาจจะมีขี้โคลนขี้เลนอยู่บ้างครับ นี่ครับ อันนี้แปดนิ้วนะครับ อ่าลาก็ มาแก้ไขนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าเรื่องการ balance เครื่องนะครับแก้ไขโดยการ ขยับเครื่องนะครับให้มาฝั่งนี้อีกนิดนึงเพราะว่าเวลาเราใส่ท่อทางดูดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทางส่งด้วย คือมันจะเอียงแถบเดียวครับมันจะเอียงลงฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวเราจะแก้เครื่องขยับไปทางนี้ นะครับให้มัน balance กันเวลามีน้ำแล้วมีทางดูดแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมอีกที อ่าก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ เราทำการแก้ไข balance เรียบร้อยแล้วนะครับ ระดับมันก็ เท่ากันเลยครับ ไม่มีเอียงครับไม่มีเอียงเลย อ่าเราทำการแก้ไข balance แล้วนะครับ น้ำโคตรแรงครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเข็นออกไปให้ดูนะครับเข็นไปที่น้ำลึกๆให้ดูนะครับ ว่ามันจะเอียงไหมนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะครับนี่เข็นไปที่น้ำลึกนะครับ ไม่เอียงนะครับไม่เอียงนะครับ อ่าวิ่งอย่างกับเรือเลยครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวใส่หลังคาจบงานแล้วครับ โอเค อ่าก็นี่นะครับอ่าทางลูกค้าได้ต่อทางส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่าเป็นผ้าใบแปดนิ้วนะครับอ่าอยู่ทางน้ำนะครับนี่ นะลูกค้าทำรางขึ้นมา ไปเดี๋ยวผมพาไปดูปลายสายครับ อันนี้เร่งเครื่องธรรมดานะครับ อันนี้เร่งเครื่องธรรมดาครับ โอ้มองไม่เห็น อ่าแต่น้ำมาเต็มท่อหมดแล้วครับ เต็มท่อเลยนะครับสายมันลงไปลึกนะครับเขาตัดสายไปยาว นะครับ ถ้าเกิดว่ามันออกตรงออกได้นี่มันแรงกว่านี้อีกนะครับ ก็เรียบร้อยครับ สบายครับผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับ สำหรับที่ดูดใกล้ๆ ก็โอเคนะครับจบงานครับผมยังไงฝากติดตามเราด้วยครับผมบิ๊กจ๊อดครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับคอยติดตามชมเลยครับสวัสดีครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมฝากไว้คลิปหนึ่งนะครับอันนี้อ่ะลูกค้าตัดสายออกแล้วเดี๋ยวให้ดูน้ำครับ ถ้ามันท่อแข็งนะครับน้ำเต็มท่อมาเลยนะครับ แรงครับ อันนี้เป็นทีมงานของลูกค้าครับ ของดีครับ เรียบร้อย